นิทานเรื่องลูกหนูแบ่งให้นะจะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ววันนี้ลูกหนูทั้งสี่จะกินอะไรดีนะอืลูกหนูจะกินอะไรดีนะมีอาหารเย็นให้เลือกเต็มไปหมดเลย เยอะแยะเลยลูกหนูเหลืองถูกใจชิ้นเล็กลูกหนูแดงถูกใจชิ้นกลางลูกหนูฟ้าถูกใจชิ้นใหญ่ส่วนลูกหนูเขียวถูกใจชิ้นยักษ์ใหญ่มะฮูมาลูกหนูทั้งสี่หยิบชิ้นที่ถูกใจแบกขึ้นหลัง แล้วก็รีบกลับบ้านแต่แล้วโอโ้ชิ้นใหญ่น่ากินจังอาหารเย็นของลูกหนูเขียวชิ้นใหญ่แล้วก็หนักเกินไปบรรดาลูกมดที่เดินผ่านมาต่างก็ให้กําลังใจลูกหนูเขียวลูกหนูสู้สู้ลูกหนูสู้สู้ แต่อาหารเย็นที่ดูน่าอร่อยชิ้นนี้ใหญ่และก็หนักเกินไปเกินกว่าที่ลูกหนูตัวเล็กๆตัวเดียวจะแบกไหวเฮ้ hey, แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าชิ้นใหญ่และหนักเกินไปสำหรับลูกหนูตัวเล็กๆตัวเดียวจะทำอย่างไรให้ชิ้นเล็กลงและก็เบาขึ้นดีนะ ไหนก็ว่าทำยังไงดีคะรู้แล้วรู้แล้วลูกหนูเขียวก็แบ่งให้ลูกมดดีกว่าอาหารเย็นชิ้นยักษ์ใหญ่มาหึงมาถูกแบ่งออกเป็นชิ้นเล็กๆพอดีสำหรับลูกมดแล้วก็ชิ้นใหญ่พอดีสำหรับลูกหนูเขียว หนูเขียวหยิบชิ้นที่พอดีแบกขึ้นหลังแล้วชวนลูกมดไปกินอาหารเย็นด้วยกันพี่น้องลูกหนูมารอต้อนรับเพื่อนๆอ,อยู่ที่หน้าประตูอาหารมื้อนี้ของลูกหนูอิ่มอร่อยพอดีจริงๆเด็กๆควรที่จะรู้จัก การแบ่งปันสิ่งของหรือขนมให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ